กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่และงดงามกับภาพแห่งศรัทธาริมฝั่งโขงกับประเพณีแห่ปราสาทผึ้งทางน้ำจังหวัดหนองคายหนึ่งในประเพณีเก่าแก่ที่เคยเลือนหายไปกว่า 50 ปีและในปีพุทธศักราช 2568 นี้ชาวหนองคายได้ร่วมแรงร่วมใจรื้อฟื้นประเพณีอันทรงคุณค่านี้ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล่าหนองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแห่งลุ่มน้ำโขง ปราสาทผึ้งคือสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความสามัคคี และความงดงามทางศิลปวัฒนธรรมของชาวอีสาน ทำจากขี้ผึ้งแท้ที่หลอมละลายด้วยแรงกายและแรงใจ ปั้นแต่งเป็นรูปทรงดอกไม้ ใบไม้ และลวดลายวิจิตรจนกลายมาเป็นปราสาทสวยงาม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงวันออกพรรษา เป็นการแสดงถึงความศรัทธาที่ว่าการถวายปราสาทผึ้งจะได้อานิสงส์ใหญ่ ส่งบุญให้ถึงบรรพบุรุษ และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป เมื่อยามเย็นมาเยือนลำน้ำโขงพลันเปล่งประกายเรือปราสาทผึ้งนับสิบลำเคลื่อนไปอย่างช้าๆไฟประดับนับพันดวงสะท้อนแสงอาทิตย์ยามอัสดงท่ามกลางเสียงปรบมือและรอยยิ้มของผู้คนริมฝั่งแม่น้ำโขงคือภาพสะท้อนแห่งความผูกพันของผู้คนสองฝั่งโขงและตอกย้ำว่าความศรัทธาไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของชาวหนองคายประเพณีแห่ปราสาทผึ้งทางน้ำคือการย้อนวันวานสู่วิถีแห่งศรัทธาสะท้อนให้เห็นถึงรากเหง้าอันลึกซึ้งของชาวหนองคายและเป็นเครื่องยืนยันว่าความงดงามทางวัฒนธรรมไทยยังคงเปล่งประกายอยู่เหนือลำน้ำโขงเช่นเดียวกับแสงแห่งศรัทธาที่ส่องสว่างในหัวใจของผู้คนตราบนานเท่านาน